ทุกคนผมเจอเรือ ไม่แค่เรือนะ มันมีแพด้วย เนี่ยผมเล่นไหมครับช้างนะเนี่ย ผมไม่ได้สร้างผมสาบาน ผมสาบาน บานเลยผมไม่ได้สร้าง สาบานเลยผมไม่ได้สร้าง เนี่ยทุกคน โอ้มาครับสร้างช้างมันสร้างไม่ขนาดนี้สุดยอด สุดยอดมาก ทุกคนผมเจอแพแล้ว เฮ้ย เจอแต่ของเนี่ยทำไม่ได้วะ ผมเจออะไรหนักใจละ ทุกคนดูน้ำ ผมเจอ ไบโอเมต ที่อยู่กลางทะเล โอ้ยเนาะ มาครับช้างนี่มันสร้างในขนาดนี้ เจอเรืออีกแล้ว อันนี้เรือลำใหญ่นะเนี่ย ทุกคนจำเรือลำแรกที่ผมเจอได้ไหม มันยังเล็กอยู่เลย ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่ห้องเรือมีอะไรไหม มีห้องด้วย ไม่มีอะไรเหมือนเดิม มันทุกคนเห็นเรือแบบนี้คิดถึงเลย วันพีซ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมา ลงแบบ ได้ไหมครับช้าง หลังจากที่ผมผ่านมาได้ ผมเจอ แคมป์ อีกแล้ว ไว้ครับช้างนี่มันสร้างในขนาดนี้แล้วเหรอวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ โห ไอ้หยุดดิเว้ย อีกแล้ว โอ้ย โอ้ยเนาะ ความพยายามอยู่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น พยายามมากเลย เย็บ อีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว อันนี้คงไม่ต้องดูหรอกมั้ง หลังจากนั้นผมก็มาพักอยู่บนแพ ทุกคนเห็นนู่นไหม นั่นแหละ ผมเข้าไปแล้ว ผมขี้เกียจจะเข้าไป เตา โอ้ my god โครงกระดูก ทุกคนดูโครงกระดูกดิ จบคลิปขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาครับ เดี๋ยวผมว่าอีกไม่นานผมก็จะมาเล่นไมค์ครับช้าง แบบเต็มๆเลยนะครับ